สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID RoV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมา เอ้ยยามเย็น เอ้ยยามเช้าทุกคน วันนี้จะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าวงแหวนเมจไฟเตอร์นะครับเมื่อช่วงกิจกรรมนี้สมมติว่าการสุ่มจนได้ skin เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์กี่คูปองกันบ้าง วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 29 มีนาคมนี่นะครับ โอกาสออกของคาถาพิเศษนะครับอยู่ที่ 71%นั่นเองนะครับ แล้วก็ระหว่างการสุ่มคุณมีโอกาสได้รับของรางวัลดังนี้ด้วยนะ แล้วก็ นะครับ ของรางวัลที่ต้องใช้แรกเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 13 18 แล้วก็ 35 นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวิธีคิดเนี่ยก็คือง่ายๆทุกคนก็เอาอัตราการออกมานะไปหารด้วย100 ก็คือ 70 70 หาร 100 จะได้กับ 1.42 จากนั้นเอาไปคูณกับ 5 หรือ 13 หรือ 18 หรือ 35 นะครับจากนั้นเอาไปคูณกับ 5 เพื่อหาจำนวนคัมภีร์ขั้นสูงแล้วก็เอาไปคูณกับ 30 เพื่อหา จำนวน คูปองนั่นเองนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับ สมมติคุณต้องการของรางวัลนะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด 5 อันแรกนะครับ ต้องใช้ทั้งหมด 35 คัมภีร์ขั้นสูงหรือว่า 210 คูปองนี่นะครับ ต่อไปต้องการ skin นะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด 13 อันแรก ต้องใช้ทั้งหมด 95 คัมภีร์ขั้นสูงหรือว่า 570 คูปองนะครับ ต่อไปต้องการ skin นะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด 18 อันแรกนะครับ ต้องใช้ทั้งหมด 130 คัมภีร์ขั้นสูงหรือว่า 780 คูปองนะครับ ต่อไปต้องการ skin นะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด 35 คัมภีร์ขั้นสูง เอ้ย 35 อันแรกเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด 250 คัมภีร์ขั้นสูงหรือว่า 1,500 คูปองนั่นเองนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไปก่อนนะครับว่าที่ผมคิดเนี่ยคือคุณสุ่ม 1 ครั้งคุณได้คาถาแค่ 1 อัน แต่ความเป็นจริงแล้วคุณสุ่ม 1 ครั้ง คุณมีโอกาสได้คาถา2 อัน 3 อัน แล้วแต่ดวงของคุณด้วยนะครับ หรือว่าระหว่างการสุ่มเนี่ยคุณอาจจะได้ skin ระหว่างการสุ่มก็เป็นได้นะฉะนั้นมีโอกาสได้เร็วคุณจะได้เร็วกว่านี้แน่นอนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับมีกดชาร์จแบตนะฮะซึ่งคัมภีร์ขั้นสูงที่ผมเคยสุ่มนะกิจกรรมที่แล้วเนี่ยที่ผมเอา skin วิปเนาะก็ถูกกว่าปกติประมาณ 40 คัมภีร์ขั้นสูงเลยนะครับแล้วก็ได้ skin ไวโอเลตระหว่างการสุ่มด้วยนะครับถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆเนาะผมก็ได้ skin วิปไหนวะ skin วิป skin เนี่ยโคตรคุ้มอ่ะ แค่ผมเสียปกติที่ผมคำนวณคือ 150คัมภีร์ขั้นสูงแต่ว่าผมสุ่มไปแค่ 110คัมภีร์ขั้นสูงเองนะครับ โดย skin นี้มีเอฟเฟกต์ warp ด้วยนะ แล้วก็ โคตรสวยเลยนะครับ แล้วก็มีพื้นหลังใช่ไหมแล้วก็ skin ของ Violet ด้วยนะครับ skin ของ Violet เนี่ยไม่ได้แลกนะ แต่ว่าระหว่างการสุ่มเนี่ยผมได้ skin ของ Violet มานั่นเองนะครับ Violet skin นี้ นี่ Color Blast นะฮะ ก็ถือว่าดวงดีมากๆนะครับ โอเค เราไปดูกันเลยว่าใครคลิปเราจบกันมาเอ้ยมีคลิปหนึ่งนี่ว่า ชื่อว่าคลิปว่ากล่อง skin ถาวรนะวันนี้นะถามมาคุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไหมครับพี่ผลตัวผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเลยนะ เพราะว่าราคา200คูปองเนี่ยเลือก skin ไม่ได้ด้วยนะครับ เลือก skin ไม่ได้ไม่พอนะครับ ยังเป็นการสุ่ม1 skin ที่คุณยังไม่มีด้วยนะครับเรียกว่าโคตรเกลือเลยนะ แบบนี้เกลือสุดๆ เกลือมากนะฮะก็ยิ่งจะบอกนะครับว่าถึงแม้จะเลือกได้กิจกรรมนี้ก็ยังไม่คุ้มอยู่ดีนะครับฉะนั้นอย่าเติมดีกว่านะครับไปเล่นในกิจกรรมอัปเกรด skin ดีกว่านั่นเองครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับคูปองของผมเข้าเมื่อวันที่ 10มั้ง10 เดือนหน้าโอ้โหรอตาเหลือก ฉะนั้น <laughs> ไม่ทันแล้วครับผมไม่น่าทันแล้วนะ อุตส่าห์จะมาได้ skin อย่างเยอะๆซะหน่อยนะน่าจะไม่ทันแหละ นะเพราะว่าคูปองมาไม่ทันนะถ้าคูปองมาผมจัดอีกแน่นอนนะแต่ว่าคูปองไม่มาเสียใจจังเลยประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วจบกันบ้างนะครับโอเคก่อนที่เราจะไปดูเราก็ทำกิจกรรมมาหน่อยแล้วกัน ขอเอฟเฟกต์ warp หรือว่า skin ก็ดีหน่อยนะครับผม GM อย่างไรก็อิมจิถาวรแล้วไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะถ้ายินเสียงช็อตอย่าตกใจนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเสียงจากผมเองนะครับอุ้ย ผมดูช่องตัวเองอยู่เดี๋ยวนี้คนติดตาม 92 คน โอ้ my god โอ้ my god นะครับเฮ้ยเน็ตกากโอเคเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับคลิปที่แล้วนะครับผมยอดวิว200วิวขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไม่รู้ว่ายอดวิวเยอะได้ไงเอ้าจะกดอะไรวะเนี่ย เบอร์จัด สวัสดีคุณคิโรเปิดได้ skin ไหนเดี๋ยวเอามาบอกครับสวัสดีคุณคิโรคุงด้วยนะโอเคสวัสดีคุณสกายทันเดอร์นะครับผมสวัสดีคุณเฮ้ย อาบิ๊กด้วยนะผมไม่ได้เจอกันนานนะสวัสดีคุณซินเอนิโอสวัสดีคุณอาร์ทูเรียสวัสดีคุณไทสกายด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีคุณนินนัททูโนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่จบนะถ้าใครดูคลิปนี้จบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า1 2สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็บอกอีกครั้งหนึงนะครับคนที่มีชื่อในการสุ่มมลพานะครับตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่คุณทาสกายคุณอาร์ทูเรียคุณซินิโนแล้วก็คุณสกายทันเดอร์อีก2 ID นั่นเองนะครับตามนี้เลยนะฮะแล้วก็มี5คนมาเดี๋ยวอีกคนนึงคือใครวะ จำไม่ได้แล้วจะมีแค่นี้ปะไม่ต้องดูต้องดูอีกทีว่ามีใครบ้างแล้วกันนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย